สวัสดีครับ พบกับ suchet เสือต่อได้อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง ปัญหา ที่เลี้ยง <coughs> ปลาแล้วเราให้เศษอาหาร แล้วแล้วก็เศษอาหารไม่สามารถไปลงไปในกรองหลักได้นะครับ สำหรับกรองที่เราใช้กันปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวนี้มันจะเป็นกรองล่าง แต่ว่าปัญหา ปัญหา เศษอาหารชิ้นใหญ่ มันไม่สามารถลงไปในช่องกรองช่องล่างได้ เพราะว่าติดปัญหาตรงที่ว่าติดซี่ ติดซี่ที่ว่ากรองกรองละเอียดของอของจากตู้บนดูครับ พวกนี้ครับเศษอาหารก็จะมาติดอยู่ตามซี่นี้ เนี่ยซี่ซี่ล่างซี่บนเนี่ยพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นในการเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาใหญ่เนี่ยพวก เศษใหญ่ๆอ่ะ สมมุติเราจะให้เป็นคำๆอยู่แล้ว มันไม่สามารถผ่านช่องกรองนี้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะจะเกิดการสะสม สะสมของพวกตะกอนหนัก พวกเศษกระดูก เศษขี้หนักอะไรเงี้ย มันจะติดอยู่ข้างใน แล้วเรามองไม่เห็น ปัญหาพวกนั้นน่ะจะหมดไปโดยที่เราไม่ต้องมานั่งช้อนนะครับ โดยการติดตั้งปั๊มตัวหนึ่ง แต่ ปั๊มนี้ค่อนค่อนข้างจะใหญ่หน่อย ก็คือเอาปากปากกรองออกให้มันเป็นรูให้มันสามารถดูดดูดชิ้นตะกอนชิ้นชิ้นใหญ่ๆได้ แต่ว่าการติดตั้งปั๊มเนี้ยมันต้องดูปลาด้วยนะ ปลาถ้าเราปลาตัวใหญ่เราสามารถติดได้ แต่ถ้าปลาตัวเล็กๆห้ามติดนะครับ ขนาดปลาตัวใหญ่ๆยังโดนดูดเลย เพราะนั้นเราติดไปเขาจะรู้ ปัญหาที่ว่าเศษอาหารเนี่ย ขึ้นมาลอยหมุนอยู่ เราต้องมานั่งช้อนเนี่ยพวกนี้ปั๊มพวกนี้ก็จะดูดไป ดูดไป อันนี้เป็นกองบนนะกองบน เราใช้ อ่าอยากให้ดูดเยอะเราก็ใช้ปั๊มตัวใหญ่หน่อย ก็จะดูดดูดที่ดูดเศษอาหารชิ้นใหญ่ๆลงมาได้แบบสบายๆอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งหอยเนี่ยหอยบางทีมันก็โดนดูดติดขึ้นไปนะ อ่าอันนี้เป็นท่อสี่หุน ถ้าถ้าเป็นท่อหกหุนก็จะ ความความแรงก็จะดูดเยอะกว่านี้ แล้วแล้วแต่แล้วแต่เศษแล้วแต่ปริมาณอาหารหรือว่าแล้วแต่ อาหารที่เราให้ด้วยนะครับ บางทีเราให้อาหารเราต้องปิดไว้ก่อนไม่งั้นมันจะดูดขึ้นขึ้นกองหมดเลย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียตรงที่ว่า ข้อข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งเศษใช้ช้อนเศษ เปลือกกุ้ง หรือว่า เศษที่ว่ามันกินไม่หมดหรือว่าทำเล็กๆอะไรเงี้ย กินไม่เศษอาหารที่เขากินไม่หมดเนี่ยมันไม่สามารถลงมาในกองได้เราต้องมานั่งช้อน เนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะดูดขึ้นกรองหมดเลย แต่จะถ้าให้มีประสิทธิภาพเราต้องติดคลื่นด้วยนะคลื่นไล่ไล่ตะกอนไล่ ไล่มาให้มันไป ออยู่หน้าปั๊มพวกนี้มันจะดูดไปหมด พวกนี้ครับ ปัญหา ที่เราต้องมานั่งช้อนเศษกุ้งเปลือกกุ้งอะไรเงี้ยก็จะหมดไปแล้วแต่แล้วแต่ปั๊มด้วยนะครับ คือถ้าเลี้ยงปลา แล้วเราเราขี้เกียจเราต้องอาศัยอุปกรณ์ครับ โอเคครับหรือว่าใครจะเจาะเจาะตู้แล้วก็ทำเป็น overflow ออกไปจากข้าง จากข้างตู้ก็ได้ ให้มันไม่ติดอยู่ในกองล่างแต่ทำแบบนี้ก็คือมันจะช่วย ช่วยกองกองหยาบอีกอีกชั้นหนึ่งเลยก็คือเท่ากับมีกองสองระบบกองบนด้วยกองล่างด้วย แต่ทำให้ตู้ปลาเราสะอาดแล้วก็ไม่ต้องมานั่งช้อน มีหน้าที่แค่ล้างกองอย่างเดียวเนี่ยครับแผ่นกองที่เราอยู่กองบนเนี่ยมันก็จะ มีเศษอาหารอย่างเงี้ย กองเศษอาหารอย่างเงี้ยอันนี้คือแค่วันเดียวนะ อย่างเงี้ยมันจะช่วยดูดไปหมดเลย เศษมันตกไปข้างล่างแล้วเป็นหัว อย่างเงี้ยพวกเปลือกเศษอย่างเงี้ยมันไม่สามารถลงในลงในช่องได้เนี่ยแล้วก็ แค่ธรรมดาไม่มี ไม่มีอะไรครับ อันนี้จะเป็นชุดของกองล่าง กองล่างที่อันนี้สภาพนี้หนึ่งวันเหมือนกันนี่ครับ กองล่างนี่สังเกตสังเกตตะกอนนะครับเห็นไหมแต่ ด้านล่างมันจะเป็นละเอียดอย่างนี้ลงมา ชิ้นเล็กๆเนี่ยน้อยชิ้นที่จะลงมาเนี่ยชิ้นเล็กๆนะน้อยชิ้นลงมา แต่ชิ้นใหญ่ๆส่วนมากจะไปติดติดกองบนหมด ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับกดไลค์ไว้นะครับ คลิปดีๆพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับกับสุเชษฐ์เสือต่อนะครับสวัสดีครับ